มันเป็นวินาศกรรมไหมมันเป็นวินาศกรรมแต่มันไม่ใช่
ค่ะ กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนค่ะ
วินาศกรรมสังคมมันต้องลึกกว่านี้ในการ
กราบคารวะครูทุกท่านนะคะ
แต่แล้ว ในความเป็นจริง
แล้วก็เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทั่วโลกเลยค่ะ
ในช่วงแบบ มันไม่ได้มีหลักเป็น
ค่ะ ชื่อ
อยู่ใน
ฐิติมาใหม่สมเด็จนะคะชื่อทางธรรมว่าบุญบากบั่น
สัญญา ไม่ได้สักหนึ่งแล้วเราคิดว่าจะมีความคิด
อายุ หกสิบสาม ปี เป็นจิตอาสาประจำอยู่สวนป่านาบุญสามค่ะ
คิดเนี่ยเราก็ต้องผ่านกระบวนการ
แล้วก็กำลังศึกษาอริยปัญญาจบอริยปัญญาตรีแล้วค่ะ
หน่วยของเราในคิดเนี่ย
แล้วกำลังศึกษาอริยปัญญาโทนะคะ แล้วก็ หลักสูตร หก เดือนด้วยค่ะ เพิ่งจะสมัครเมื่อรุ่นที่ สิบหก นี้เองค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาส่งการบ้านในเรื่อง ที่อาจารย์ให้ แต่ละศูนย์เปิดค่ายนะคะ ก็เป็นอะไรที่เราก็ได้เหมือนกับ ได้เจอโจทย์เดิมอะค่ะ ภาษาเดิมโจทย์เดิมแต่มันคงไม่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าการเริ่มต้นจะทำค่ายก็คือต้อง มาประชุมกับพี่น้องหมู่มิตรดีเนี่ยค่ะ ในเรื่องการทำเรื่องประชุมหรือการอปริหานิยธรรมเนี่ย เป็นอะไรที่เมื่อก่อนที่เรายังมีกิเลสเนี่ย เรายังไม่ลดละกิเลสเราก็จะไม่ค่อยชอบเราก็จะชังเงี้ย เพราะเรามีอุปกิเลสสิบหกในตัวเราอะนะ ว่ามันดูถูกชิงชังอะไรแบบเนี้ยค่ะ มันก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่ามันมันไม่สนุกแล้วมันก็หนักมันก็เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะทำงานหรือทำอะไร มันมันไม่เบาสบายไม่โล่งไม่โปร่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้เอ่อฟ้าก็ส่งโจทย์กลับมาอีกนะคะ ในโจทย์เดิม แต่มันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเออพอเราลดละกิเลสมาเป็นลำดับเนี่ยค่ะ และรอบนี้เราเรามาเรียนหนังสือด้วย ไม่ว่าจะเรียนปโทหรือปเอกเนี่ยค่ะ มันก็เป็นอะไรที่เราต้องเพิ่มศีลน่ะ ในเรื่องอาหารเนี่ยค่ะ ในกามที่เราที่เราต้องต้องต้องทานเนี่ย มันก็จะส่งผลถึงร่างกายและก็จิตวิญญาณเราด้วยค่ะ พอยิ่งเรากินอาหารที่ปรุงน้อยลงเท่าไหร่เนี่ย มันก็มันก็มีผลกับด้านจิตใจเราที่มันจะ มันมันมันกิเลสมัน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 ลดลงไปอะค่ะ เราเราก็เห็นความเปรียบเทียบตรงนั้นได้ จากเมื่อก่อนที่เรายังกินปรุงกินอร่อย กิเลสมันก็จะร่วมกันแบบไปด้วยกันเลยอย่างเงี้ย นะคะ แต่ณเวลานี้เราอธิศีลขึ้นเรากิน แบบปรุงให้น้อยลง ปรุงเหลือแค่เกลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ กิเลสมันก็ไม่มา มันก็ยังอยู่แต่ว่ามันไม่สามารถทำอะไรอะไรเราได้นะคะ เพราะว่ามันมันแค่มาแล้วมันก็ผ่านไป เราเข้าใจตรงนี้มากขึ้นว่าอ๋อเขาเป็นแค่แขกมาเยือนแต่เราไปยึดมั่นถือมั่นเอง เพราะเรายังเสพกามอยู่ กิเลสเขาก็ เหมือนกับรู้เขารู้เราอ่ะ พอเรา ปฏิบัติได้เข้มขึ้นหรืออะไรขึ้นเงี้ย มันก็มีความเด็ดขาดมากขึ้น ไอ้กิเลสที่มันจะมาครอบงำเรา มันก็มันก็อยู่ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ อันนี้เราก็จะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงตรงนี้ค่ะ งั้นฉะนั้นพออาจารย์เริ่มบอกให้เปิดค่ายแต่ละศูนย์เราก็เริ่ม ปฏิบัติการก็คือรวมพี่น้องก็คือประชุมกัน นะคะ ก็ พอดีส่วนเก้ามีการประชุมก่อน ก็เลยถามคุณเอว่าเออจะขอโคโฮสทำยังไง จะได้รวมพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ท่านก็แนะนำว่าติดต่อกับตายเลยเราก็ประสานไปทางตายว่าเออจะขอ ขอขอประชุมพี่น้องสวนสามเงี้ยค่ะ ว่าจะจัดค่ายในเดือนหน้านะคะ ต่ายก็ ก็ก็ให้คำแนะนำว่าต้องทำอย่างไรคือแจ้งวันเวลาแล้วก็จะได้ เอ่อโยนกล้องให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเคก็เป็นอะไรที่เรียบร้อยนะคะเอ่อพอแนะนำเสร็จแล้วก็ปฏิบัติตามทำตาม แล้วเราก็แจ้งไปกับพี่น้องก็ร่วมกับจิ๋วช่วยกันทำ ก็เป็นอะไรรู้สึกว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราจะ เบื่อขั้นตอนไง เบื่อความที่ต้องประสานอะไรอย่างเงี้ยมันจะเห็นกิเลสตัวนี้ได้ได้ได้เลย แต่รอบนี้ก็ทำเหมือนเดิมแต่ไม่เหมือนเดิม จากอาหารเราก็พร้อมที่จะทำตรงนี้ได้มันเป็นอะไรที่แบบว่าเออเราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของเรานะว่าเออเราเราก็ ดีขึ้นเจริญขึ้นสามารถที่จะ จัดการกิเลสของเราได้นะคะแล้วก็สามารถที่ประชุมพี่น้องได้แล้วก็ ฟัง ในใจอะตอนแรกก็ตั้งเหมือนตั้งว่าเออประชุมพี่น้องแบบสั้นๆแล้วกันก็มีกิเลสตัวที่ไม่อยากประชุมยาวๆอีกเพราะประชุมยาวๆมันก็จะเรื่องเยอะใช่ไหมคะมันเป็นอะไรที่เราต้องฟังต้องอะไรกันอยู่นานเงี้ยมีความรู้สึกว่าเออแต่พอรอบนี้เราบอกโอเค เราจะเราจะใช้อปริหารยธรรมนะเราจะ เราจะรวมหมู่พี่น้องแล้วก็สังเคราะห์กันเออหมู่ว่ายังไงก็เอาตามนั้นก็คือเราก็ มาเรียนรู้ในการปฏิบัติจริงกับการใช้อปริหารยธรรม ในการที่เราลดกิเลสแล้วเนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนมีอะไรที่เราจะต้องฝึก ฝึกฝนนะคะ ใช่ไหมคะจากการที่เราไม่ยอมฝึกฝนมาตั้งแต่แรกคือเรามีกิเลสเยอะมันก็จะฝึกฝนยาก แต่ตอนนี้มันเบาบางเราก็สามารถที่มาฝึกฝนในเรื่องละเอียดตรงนี้ได้ มันก็เป็นเครื่องมือให้เราล้างกิเลสในสิ่งส่วนที่เรายังมีเหลืออยู่อะค่ะเราก็ได้ได้ได้เห็นนะคะว่าอ๋อ เราก็ต้องฟังพี่น้องพี่น้องว่ายังไงไปอย่างไรจะเอายังไง ก็โอเคใช้เวลาประมาณก็แค่สองชั่วโมง ประชุมสิบโมงก็เลิกประมาณเที่ยงนะคะก็ก็ได้ข้อสรุปได้วัน ได้เงื่อนไข ที่จะเอายังไงกับพี่น้องนะคะได้วันรวมกลุ่มกันที่จะมาบำเพ็ญทำสถานที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอะไรให้เราได้ฝึกฝนแล้วก็อ๋อโอเคเราก็ได้ทำสิ่งที่อาจารย์ได้พาพวกเราว่าเออมาร่วมกันเข็นกงล้อได้แล้วนะตอนนี้เออโอกาสฟ้าเปิดก็ให้เราบำเพ็ญกันแต่ก็บอกว่าการจัดค่ายก็เป็นเครื่องมือหนึ่งให้เราได้มาล้างกิเลสในส่วนที่เรายังมีเหลืออยู่แล้วเราก็ได้ฝึกฝนต่อไป อันนี้ก็เป็นเครื่องมือที่ดีมากค่ะไม่ว่าจะเป็นการส่งการบ้านด้วยนะคะก็เป็นเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งแต่ก็บอกเออก็เอาเหตุการณ์ที่เราทำงานตรงเนี้ยเออก็มาส่งการบ้านนะคะก็เป็นอะไรที่เราได้ได้ละเอียดมากขึ้น นะคะได้ฝึกฝนกับเหตุการณ์ในการเดินมรรคองค์แปดเนี่ยแหละก็จากอาชีพที่เราทำเนี่ยอาชีพทำงานฟรีของเราเนี่ยเออมันจะมีเหลี่ยมไหนมุมไหนที่ยังมีกิเลสคุณก็ล้างกันไป คือไม่ต้องหวังไม่ต้องรอแต่มีหน้าที่ทำนะคะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ก็โอเคค่ะก็ได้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  ได้เห็นกิเลสตัวเองว่าเออมันงานเหมือนเดิมแต่เราไม่เหมือนเดิมนะคือใจเราเราเราไร้ทุกข์นะใจเราสบายขึ้น ตอนนี้ก็ดูที่ใจมากขึ้นเพราะเมื่อก่อนก็มุ่งแต่เรื่องงานนะคะเอางานเป็นตัวตั้งเอางานเป็นคือความสำเร็จมันก็เลยเหนื่อยมันก็เลยทุกข์แต่วันนี้ก็เอางานเป็นเครื่องมือแล้วก็อ่านใจนะคะก็ได้สัมมาทิฏฐิในการเช้าเช้าฟังอาจารย์ทุกเช้าในการบททุกคนธรรมอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์อธิบายเราก็ได้ฟังธรรมอาจารย์ได้ส่งการบ้านได้ฟังหมู่มิตรดี ก็เป็นสิ่งที่เป็นเครื่องมือที่ดีหมดเลยค่ะให้เราเจริญขึ้นค่ะก็ประมาณนี้ค่ะเจริญธรรมค่ะ
ขอโอกาสค่ะ ช่วยประชาสัมพันธ์นะคะ ห้องนี้มีทั้งเตรียมเตรียมจิตอาสาผู้คบคุ้นนะคะ ที่อาจจะพร้อมช่วยบำเพ็ญนะคะ ตั้งแต่เตรียมจัดค่ายค่ะ ตั้งแต่วันนัดเตรียมจัดค่ายและวันค่ายค่ะ ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะ
ค่ะได้ค่ะก็เตรียมจัดค่ายพี่น้องวันที่สิบสี่ค่ะก็จะเตรียมจัดเอ่อเตรียมค่ายนะคะแต่วันที่สิบห้าจะเป็นค่ายจริงค่ะก็จะเป็นค่ายไปกลับนะคะเพราะว่าพี่น้องลงมติกันแล้วว่า ขอให้เป็นค่ายครั้งแรกขอให้เป็นไปกลับก่อนเพราะยังกังวลเรื่องโควิดกันอยู่เราก็เอาตามหมู่นะคะว่าโอเคขอให้เป็นไปกลับและเตรียมภาชนะอาหารมาเองนะคะจะได้ตัดปัญหาเรื่อง เอ่ออุปกรณ์ในการใช้อย่างเงี้ยค่ะก็จะได้เป็นการสบายใจทั้งสองฝ่ายก็ก็ประมาณนี้ค่ะก็คือเป็นค่ายไปกลับสามวัน นะคะ
ซึ่งผู้บำเพ็ญมีเยอะกว่าคนเข้าสมัครค่ายค่ะ
ค่ะ ตอนนี้
เพราะว่าเจอปัญหาค่ะ เพราะว่าพอไม่ให้อยู่พักค้างก็เลยไม่ลงค่ะ ตอนนี้มีอยู่แค่ประมาณสิบสองท่าน ก็
ป้าจิ๋วค่ะ ป้าจิ๋วผาสุกจะบินไปจากอินโดนีเซียไปช่วยนะคะ
จะ ค่ะ เอ๊เห็นไหมล่ะ โอ้แค่นี้พอใจแล้วเอาให้เป็น
ยินดีค่ะ
ผู้บำเพ็ญคบคุ้นกับจิตอาสารุ่นพี่รุ่นน้องมาเจอกันเราก็ดีใจแล้วแต่ว่าเมื่อเช้ามีคนจะมาประท้วงบอกว่าถ้าไม่ให้พักค้างจะนอนอยู่หน้าสวนสามดูที่จะเอายังไง ก็เลยบอกหมู่กลุ่มหน่อยนะคะว่ามติท่านเนี่ยตอนนี้อยู่เจอปัญหาค่ะมาให้เราได้ฝึกฝนขอบพระคุณค่ะ
ค่ะก็เป็น ก็เป็นจิ๋วที่รับรับเรื่องกับทางพี่น้องนะคะว่ารับโทรศัพท์เนี้ยก็พี่น้องอยากจะมาพักค้างเราก็เข้าใจนะแต่ว่าพอดีหมู่ที่ประชุมกันวันนั้นนะคะพี่น้องก็บอกว่าขอให้เป็นไปกลับก่อนแล้วกันทดลองดูก่อนนะคะก็หมู่ออกมาประมาณนั้นถ้ามีการ error หรืออะไรเดี๋ยวเราก็ค่อยคุยกันหน้างานอีกทีก็ได้ค่ะแต่ขอให้มันให้มันยึดไม่ไม่ยึด
เอาตามมติค่ะ
<laughs> คือเอาตามมติหมู่ก่อนว่าขอไปกลับก่อนนะคะ
ตามมติหมู่ค่ะถูกค่ะเอาตามมติหมู่ค่ะ
แต่เดี๋ยวหน้างานว่าไงก็ค่อยว่ากันแล้วกันค่ะ
ปัญหาเกิดไม่เป็นไรค่ะได้ล้างใจค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็คิดว่าน่าจะดีนะคะ ต้องถามพี่โสนะ ประสบการณ์สวนสอง หลังจากที่ปิดค่ายมานานนะคะ และทีมงานจิตอาสากว่าจะล้างพื้นล้างอะไรต่างๆ ถ้าต้องเตรียมที่หลับที่นอนด้วยเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเปลืองหมดพลังงานนะคะ ให้ผ่านค่ายแรกไปสักค่ายหนึ่งนะ แล้วค่อยมาทบทวนมติเรื่องนั้นกันอีกทีนะคะ พอเข้าใจต้องถามพี่โสประสบการณ์เป็นไงบ้างคะ การเปิดค่ายครั้งแรกของสวนสอง
โอ้ เหนื่อยมากค่ะเหนื่อยมากๆเพราะว่าคืออย่างห้องน้ำอันดับแรกเลยคือห้องน้ำเนี่ยเราไม่ได้ใช้ ทั้งหมดมาเป็นเป็นปีสองปีอะค่ะและห้องน้ำมันมี ประมาณสามสิบกว่าห้องอะสวนสองนะคะแล้วต่อให้เราทำไว้ดียังไงอะก็ก็มันก็เลอะเทอะอยู่ดีอะค่ะเพราะมันจะมีทั้งทั้งหนูทั้งนกทั้งหยักไย่โอ้โหมัน พอเปิดเข้าไปจากที่เราเคยทำไว้ตอนปิดค่ายอะค่ะมันเหมือนบ้านผีสิงเลยค่ะ <laughs> มันโอ้โห แล้วสถานที่เนี่ยมัน สุดยอดมากเลยแล้วเราก็เราก็มาประชุมกันเราก็เลยเลยลงมติกันว่า คือเรารับเอ่อรับผู้เข้าอบรมน้อยเพราะฉะนั้นสถานที่เราก็ทำแต่พอตัวเราเราไม่ต้องไปทำทั้งหมดเราเอาเอาแค่พอหน้างานก่อนแล้วอย่างอื่นเราค่อยว่ากันเราค่อยดูสถานการณ์ไปนะคะมันก็ไม่มันก็ไม่ลงตัวหรอกค่ะมันไม่ลงมันไม่ลงตัวด้วยด้วยทุกอย่างไงค่ะด้วยทุกประการเลย เราบอกให้ผู้เข้าอบรมนำอะไรมาบางบางท่านเขาก็นำมาไม่ครบเราก็ต้องมีมีส่วนที่จะต้องคอยคอยเอ่อแบ่งปันคอยดูแลค่ะเรื่องอย่างเครื่องนอนหรืออุปกรณ์ของใช้ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็พอพอพอไปกันได้คือแบบไม่ลงตัวแต่แบบ อืมผาสุกอะค่ะผู้เข้าค่ายรู้สึก ไม่แน่ใจแล้วค่ายแรกอะรู้สึกจะเป็นแปดแปดท่านนะคะ แต่จิตอาสาน่ะสิบกว่าค่ะสิบสองสิบสามค่ะ หรือหรือหรือสองต่อหนึ่งอะตอนนั้นน่ะรู้สึกคือจิตอาสานี่แบบคึกคักมากเลยค่ะ <laughs> ประมาณเหมือนรวมจิตอาสาค่ะไม่ใช่เหมือนไม่ใช่จัดค่ายนะคะ เราจะเราจะคึกคักมากเลย แล้วทีนี้พอมาพอมาค่ายที่สองอะนะคะค่ายที่สองเราเราเริ่มรู้แล้วว่าเออเราเราจะต้องเราจะต้องดำเนินการอะไรตรงไหนยังไง จิตอาสาที่อยู่ใกล้ๆก็ค่อยๆค่อยๆเตรียมกันนะคะค่อยๆช่วยกันเตรียม ก็ผู้เข้าอบรมยี่สิบแปดท่านยี่สิบแปดท่านจิตอาสาก็ประมาณยี่สิบแปดถึงสามสิบค่ะที่ไปกลับบ้างก็หนึ่งต่อหนึ่งแต่ก็เบิกบานค่ะเพราะว่ามันเหมือน ทุกคนทั้งสองฝ่ายอะค่ะเหมือนอัดอั้นกันมาค่ะแล้วมาเจอกันนี้ทุกคนจะจะให้ความร่วมมือค่ะแบบไม่ว่า จิตอาสาจะว่ายังไงทางค่ายจะว่ายังไงผู้เข้าอบรมก็เต็มใจทำทุกอย่างก็ก็มันมันก็เลยกลายเป็นว่ามันมันราบรื่นนะคะในในขณะที่ทุกอย่างไม่ลงตัวแต่มันก็ราบรื่น แล้วก็ก็พี่ก็เลยได้ประสบการณ์อย่างหนึ่งว่าโอ้พอพอค่ายที่สองคนเริ่มเยอะขึ้นจิตอาสาเยอะขึ้นอะไรเยอะขึ้นเราก็เราก็รู้แล้วว่าต่อไปเราต้องจัด ค่ายที่สามที่สี่เราก็เริ่มขยับใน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 หลายๆด้านนะคะอย่างสมมติว่า เอ่อห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ เราก็จัดการให้เรียบร้อยเลยแล้วเราก็หาอย่างเป็นโถโถส้วมอะนะคะเราก็เอาถุงดำไปคลุมไว้ เพราะว่าไม่งั้นนะคือคือระหว่างที่เราไม่ใช้อ่ะโถส้วมเนี่ยต่อให้เราเราปิดไว้ยังไงอ่ะมันจะมีพวกหนูหรือพวกอะไรเนี่ยเขาจะไปไปทำความสกปรกไว้อ่ะ แล้วเราก็เราก็จัดการทำไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ พอเวลาเรามีคนนะคะแล้วก็พื้นที่เราก็ เอ่อ พี่น้องเราก็มาก็ก็ ตัดหญ้าตัดอะไรเตรียมไว้ทำอะไรเตรียมไว้เนี่ยค่ะเราเราก็ทำกันทำกันไปเรื่อยๆพอประมาณนะคะ ก็ก็มันมันมันไม่ลงตัวหรอกค่ะแต่ว่ามันมันพอค่ายต่อต่อมานี่มันไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่อะค่ะ ค่ะค่ายที่สามนี้เรายังยังไม่ได้ประชุมกันนะคะว่าเราจะเราจะวันลงวันที่เท่าไหร่ค่ะก็เห็นพี่น้องคิดว่าน่าจะทุกสวนค่ะก็คงจะคึกคักกันเนี่ย ค่ะ ก็ก็ประมาณนี้ค่ะ
อ่านะคะก็เข้าใจกันได้นะคะว่าทำไมค่ายแรกๆของแต่ละสวนป่าที่เริ่มเริ่มเปิดนะคะเพื่อเพราะว่ามันมาจากจุดที่เราปิดมานานนะคะนั้นก็ประมาณการกระทำกันของแต่ละหมู่กลุ่มนะคะว่าจะรองรับได้แค่ไหนนะคะมันก็จะเติบโตไปเรื่อยๆครั้งแรกเราคงไม่สามารถเปิดตูมเดียวได้เหมือนเมื่อก่อนที่แบบจิตอาสาหนึ่งท่านต่อผู้เข้าอบรมเยอะๆนะคะก็เข้าใจกันได้ค่ะและเป็นช่วงต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงของห่วงบุญห่วงกุศลนะคะท่านใดมีแรงบุญนะคะจะสรรเวลาได้ค่ะไปช่วยกันค่ะนะคะทุกจุดทุกพื้นที่เลยค่ะต้องการในเรื่องของการช่วยกันพัฒนาพื้นที่ในระดับหนึ่งทุกที่เลยค่ะ เติมอะไรไหมคะเจ้าของพื้นที่ค่ะ
ค่ะของเราก็ ค่ะก็บอกหน่อยว่าเมื่อวานก็มีพี่น้องที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยค่ะก็ได้มา มาบำเพ็ญกันแล้วค่ะในการล้างเก้าอี้นะคะในการทำห้องน้ำนะคะก็แต่ก็บอกว่าทำตามกำลังเมื่อวานเขาก็มาหนึ่งวันนะคะเพราะว่าส่วนมากก็ยังทำงานกันอยู่อยู่เสาร์อาทิตย์เนี้ยค่ะเขาก็มาบำเพ็ญวันเสาร์วันหนึ่งแล้วก็วันอาทิตย์ก็ก็เตรียมตัวทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคค่ะบอก บอกแล้วแต่แล้วแต่กำลังพี่น้องเลยแต่เราคนอยู่ประจำที่นี่ตาเองกับลุงตุ๊ก็กับจิ๋วก็ช่วยๆกันทำนะคะไม่ว่าจะเป็นการล้างห้องน้ำก็ตั้งศีลว่าเออจะตั้งศีลว่าจะล้างห้องน้ำวันละห้องค่อยๆทำไปนะคะตามกำลังแล้วก็อันไหนที่ทำได้เราก็ค่อยๆทำไปเตรียมสถานที่ตัดต้นไม้ ปักชำอะไรรอไว้ให้พี่น้องเงี้ยค่ะเราก็เพราะเราอยู่ประจำอะนะมันก็มีทำไปเรื่อยๆได้ก็บอกมันอยู่กับความพร่องจริงดีที่เรามีบททบทบทวนธรรมที่อาจารย์ให้ให้ไว้นะคะว่าเราต้องอยู่กับความพร่องนี่แหละ มันจะได้มีชีวิตชีวาไม่งั้นเราจะยึดกับความสมบูรณ์แบบตลอดไงเราก็บอกว่าเออเดี๋ยวเรามีปัญหาอะไรเราก็มาสังเคราะห์กันมาคุยกันนะเวลานั้นแล้วก็แก้ไขกันไปแค่แค่นั้นเองบอกอันไหนแก้ได้ก็แก้แก้ไม่ได้ก็ไม่ต้องแก้เป็นอะไรที่แบบว่าเออเราเราเราก็สบายใจขึ้นว่าเออถ้าทุกคนไม่ยึดมั่นถือมั่นกันมันก็คงไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ จากนี้นะคะจะเป็นคิว